ให้เราได้มองตากันนะครับ คิดถึงทุกคนเสมอนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเลย เพราะว่าฟิล์มค่อนข้าง <laughs> ใช้ชีวิตเต็มแม็กซ์อยู่นะ <laughs> แบบว่ามันก็เลยไม่ได้แบบไม่รู้ว่าจะอัปเดตอะไร ฟิล์มก็ทำงาน ทำงาน ทำงาน นอนใช้ชีวิต เพราะช่วงนี้นอนแบบกลับมานอนเช้า แต่ไม่ดีนะครับ ทุกคนต้องนอนเร็วๆนะครับ เพราะว่าฟิล์มก็อยากนอนเหมือนกันทุกคน แต่ว่ามันนอนไม่หลับ แล้วตอนนี้พอหลังจากกลับจากต่างประเทศ ท้องร้องตอนตี 2 ตี 3 ตลอดเลย ทุกคน แบบแปลกๆละ แต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคน มันก็จะหาเวลาพักผ่อนเหมือนกัน ครับ ดีใจ จะไปแล้ว แต่ก็ยังอยากคุย <laughs> ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เข้าใจไหม พักผ่อนเยอะๆ โอ๊ย คัน <laughs> ไปดีกว่า ไปจริงแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ ออกซิเจนจะหมดแล้ว บ๊ายบาย รักทุกคนนะ รักเหมือนเดิม รักเสมอ รักเท่ากันด้วย มูมู บ๊ายบาย โอ้โอ